อ้าวไผ่ตรงกับพ่อแว่นน้องเพชรไผ่ตรง มองกล้อง แน่น้องเพชรไผ่แว่นนะครับอันนี้อะไรนี่ก็คือเนยลูกเนยนะครับเนยกับขนมปังปิ้งนะครับนี่ เราวันนี้เราสั่ง เนยนมไมโลนะครับเนยนมไมโลโอเคไหมน้องไผ่ตรง เนี่ยไอเพชรอ่ะโอเคครับสวัสดีครับ ที่ตลาดเมืองพล นี่ใครอยากกินมาเลย นี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่เนยนมไมโลเน้นเน้น เน้นเน้นนะ นี่ ตอนแรกแม่ค้ากะว่าไม่ให้ไมโลเยอะพอเห็นถ่ายกล้องไอ้ออกทีวีนี่วะ นี่ให้เยอะเลย นี่เคล็ด ลับขอแม่ค้าเยอะๆนี่ครับใครผ่านมาเมืองพลแวะมาได้ครับโอเค